ต่างชาติขึ้นมาจากเรือดินเนอร์ประเทศไทยไอคอนสยามท่านผู้ชม เห็นบ่ท่านผู้ชม เห็นบ่ ในต่างชาติ เขาเจ้าก็พาลูกพาเต้ามาเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ เที่ยวไทยไอคอนสยาม ดังทั่วโลกแล้วท่านผู้ชม ต่างชาติอยู่ประเทศบ่ได้แล้ว ต้องมาเที่ยวประเทศไทยไอคอนสยาม เรือดินเนอร์ท่านผู้ชม โอ้โห เป็นขบวนใหญ่มากๆ เลย ผู้สาว ผู้สาว สวยงาม น่ารักจริงๆ น่ารักมากๆ <laughs> ตรงนี้จะเป็นทางออกจากเรือเนาะ ทางขึ้นมาจากเรือเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะมีหลายประเทศมากๆ ที่อยู่ไม่ได้ อยากมาเที่ยวเรือประเทศไทยนี่ท่านผู้ชม เห็นบ่ เห็นบ่ท่านผู้ชม โอ้โห ลุมขึ้นมาหลุดๆ มีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม โอ้โห เขยภูไทพามาชมเรือดินเนอร์อยู่ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาเยอะมากๆ ท่านผู้ชม ดู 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 วิ่งสวนกันสนั่นเลย เจ้าพระยาปรินเซสเบอร์ 1 อันนี้กำลังตืดๆ กันนิดหน่อยท่านผู้ชม ทางนี้ก็ลอยลงไปเอเชียทีคท่านผู้ชม ดูเยอะมากๆ บ่ได้พูดเล่น บ่ได้พูดเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ย อัปเดตล่าสุดวันศุกร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่คือการเคลื่อนไหวของประเทศไทย เรือดินเนอร์ของประเทศไทยท่านผู้ชม ไอคอนสยามนี่ ดู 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 ลอยสวนกันสนั่นหวั่นไหวเลย โอ้โห เยอะมากๆ เยอะจริงๆ ไม่รู้กี่คันเป็นกี่คันแล้วท่านผู้ชม เหมือนอยู่ถนนหนทางรถวิ่งเลยท่านผู้ชม เรือดินเนอร์วิ่งนี่สวนกันเลย โอ้โห ลายตาเลยวันนี้เนาะ โอ้ เอากันใหญ่แล้ว เอากันใหญ่แล้วท่านผู้ชม ก็ได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้เป็นเรือหางยาว เรือหางยาวเป็นเรือโดยสาร เรือขนส่งระหว่างโรงแรมท่านผู้ชมนี่ ไปแล้วนู่น มีเจ้าพระยาปรินเซสเบอร์ 3 กำลังมาเทียบท่าไอคอนสยามท่าที่ 2 ท่านผู้ชม ช่วงเวลานี้ก็ 3 ทุ่ม ขึ้นมาจากเอเชียทีคท่านผู้ชมนี่ สวยงามมากๆ ตืดไหมครับ ตืดไหมครับ ตืดอยู่ ตืดอยู่ท่านผู้ชม เจ้าพระยาปรินเซสเบอร์ 3 เด้อท่านผู้ชมเด้อ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเต็มไปด้วยเรือดินเนอร์ โอ้ ฝรั่งใส่ชุดสีขาวนี่ น่าจะตื๊ดกันใหญ่เลย นักท่องเที่ยวอยู่บนเรือดินเนอร์เจ้าพระยาพิเศษเบอร์ 3 นี่เยอะมากๆ เลยท่านผู้ชม เต็มเรือเต็มลำเลย 400 คนท่านผู้ชม ดู เขาเจ้าจะดึกเชือกมาใส่เสา ปุ๊บ โอ้ แม่นมาก โอ้ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ให้ต่างชาติขึ้นมาแล้วเด้อท่านผู้ชม ต่างชาติขึ้นมาจากเรือดินเนอร์ประเทศไทย ไอคอนสยามท่านผู้ชม เห็นบ่ท่านผู้ชม เห็นบ่ ในต่างชาติ เขาเจ้าก็พาลูกพาเต้ามาเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ เที่ยวไทยไอคอนสยาม ดังทั่วโลกแล้วท่านผู้ชม ต่างชาติอยู่ประเทศบ่ได้แล้ว ต้องมาเที่ยวประเทศไทยไอคอนสยาม เรือดินเนอร์ท่านผู้ชม โอ้โห เป็นขบวนใหญ่มากๆ เลย ผู้สาว ผู้สาว สวยงาม น่ารักจริงๆ น่ารักมากๆ <laughs> ตรงนี้จะเป็นทางออกจากเรือเนาะ ทางขึ้นมาจากเรือเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะมีหลายประเทศมากๆ ที่อยู่ไม่ได้ อยากมาเที่ยวเรือประเทศไทยนี่ท่านผู้ชม เห็นบ่ เห็นบ่ท่านผู้ชม โอ้โห ลุมกันมาหลุดๆ มีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม โอ้โห เที่ยวไทยไอคอนสยาม โอ้ สาวฝรั่ง สาวฝรั่งท่านผู้ชม เนี่ย เขาเจ้าก็เดินมาเป็นขบวนไปซี้เนาะ โอ้โห ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเที่ยวประเทศไทย ไอคอนสยาม ก็จะเยอะมากๆ 400 คนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เต็มเรือเต็มลำแน่ๆ เลย เขยไทยคิดว่านะ รุมขึ้นมาเยอะมากๆ โอ้ นี่ก็เขาเจ้าถ่ายรูปกัน ประเทศใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ้าว คือมืดแท้ มืดตื้อๆ เลย ประจำประเทศ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นทีมงานฝรั่งใส่ชุดสีขาวท่านผู้ชม สาวสีผิวหนักนม นมบักใหญ่เลยท่านผู้ชม โอ้ ไปแหละ เดินนำอ้าย อ้าย โอ้ เขาเดินกันเยอะมากๆ เลย โอ้ นี่ถ่ายรูปกันเลยท่านผู้ชม แต่เขยไทยอยู่ข้างหลังเนาะ ฝรั่งใส่ชุดสีขาวท่านผู้ชม อันนี้เที่ยวไทยล่าสุดเด้อท่านผู้ชมเด้อ วันศุกร์เนาะ โอ้ ดูเขาเจ้า จักประเทศใดเป็นประเทศใดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ดูไม่ออก น่าจะเป็นคนอินโดนีเซีย ผ้าคลุมหัวเนาะ นี่ฝรั่งนะ อินโดนีเซียหรือว่าฟิลิปปินส์ ตอนนี้ขึ้นมาหมดแล้วท่านผู้ชม เขยไทยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้เขยไทยจะขอลาจบแค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ